เลียดทั้งเดียวคือแดงเนี่ยนี่เลย
เอาละ
ฮะ
เอาแล้ว
เป็นไงขอท่าปะ
เอาละเอาสีจิ้มกับจิ้มตัว
เอาซิมซิม
เอาแล้ว มามามา
กินกินก็แกกินกินเหล้าเมื่อกี้กิน
เป็นไงเป็นไง
โรคมากเลยดิ
เป็นไงนี่
อยากก็เบิ่งซื้อมา
ไล่ให้เพิ่นปืนว่าไงนะ
พอแล้วมันวะ
โทรมาจ่อย
ตามหาหมองสมเลยมดแดงหังเนี่ย
คักเลยเห็นปะ
ครับผม
ใหญ่มือผมเปื้อนเลือดเด้อ
ว้าย
โทรมาอีกนะ
สุดยอดครับ
เอ้ยปีดาผมบักติงวะ
ฮะ
ใหญ่มือให้เปื้อนเลือดเด้อเนี่ย
โทรไปได้จังไดวะ
เออทั่วไปเองเลยคือว่าจะจกถุง จกหน่อยจอ
ให้ซีมน้ำด้วย
ที่นั่นเราก็ยังโทรเอง
เอาให้ซีมในหม้อเดี๋ยวจังของแท้
โทรศัพท์ของความ
เอาย้ายไปย้ายไป
เอากินมากันกินรวดเลย
เอาแม่บ้านก็ไปนั่งไกลเห็นแม่บ้านอ๋อกินแล้วแม่บ้านกินแล้วปลาหลายบ่เป็น
เด่นซื่อๆเดี๋ยวละครับปีดาไปเล่น
เห็นหลายบ่ปลานี่ไหน
ลายอยู่ได้
เจ้าบ้าคุณด้วย
โอ้
แต่ล่าช่องไหม
ยังหากินได้อยู่ยังได้เรียกเอาอยู่